ที่จังหวัดชลบุรีนะคะก็มีเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนกับรถเก๋งเข้าอย่างจังค่ะ เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะที่บันทึกภาพขณะขับรถมาบนถนนปกติและขณะที่กำลังจะข้ามแยกซึ่งเป็นสัญญาณไฟเขียวจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์ขี่มาพุ่งชนอย่างจังเหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทพัทยาบริเวณสี่แยกไฟแดงพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายกู้ภัยปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลผู้บาดเจ็บก็ยอมรับว่าขี่รถขี่รถฝ่าไฟแดงจริงๆเนื่องจากว่ารีบไปดูร้านอาหารเพราะมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าร้านเกิดเพลิงไหม้ด้วยความรีบแล้วก็ตกใจจึงตัดสินใจฝ่าไฟแดงจนเกิดอุบัติเหตุขณะที่นายอลงกรณ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับรถเก๋งก็เล่าว่าตอนนั้นฝั่งตนเป็นสัญญาณไฟเขียวก็ขับรถมาตามปกติก่อนที่รถจักรยานยนต์จะขี่มาชนเข้าอย่างจังตำรวจตรวจยึดรถทั้งสองคันไว้ตรวจสอบส่วนผู้บาดเจ็บให้รักษาตัวก่อนจนหายดีแล้วเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ